ต่อมาเราจะไปพูดถึงสูตรที่3นะครับต่อมาเราจะไปพูดถึงสูตรที่3ของพหุนามนะครับอ่ะมาสูตรที่3นะครับก็2สูตรแรกจะพูดด้วยเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองต่อไปสูตรที่3สำคัญมาก สำคัญมากและใช้เยอะมากคือ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช้บ่อยโคตรน้องๆหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองพูดสิครับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองพูดไปด้วยหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเจ้าสูตรนี้เรียกมันว่า ผลต่างกำลังสองครับ หลายคนถามว่า อะไรคือผลต่างกำลังสองนี่ไงผลต่างของกำลังสองอะต่างคือลบ เก็ตยัง นะครับอันนี้เรียกมันว่าผลต่างกำลังสองนะครับผลต่างกำลังสองหน้าลบหลังหน้าบวกหลังได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองพูด3สูตรรัวหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองได้หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองได้หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองต่อไปหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับเราก็ต้องฝึกใช้สูตรเหมือนเดิมนะครับฝึกใช้สูตรเหมือนเดิมอ่ะมาดู x ลบ1 x บวก1 x บวก2 x ลบ2 x ลบ5 x บวก5 x บวก9 x ลบ9เนี่ยครับเวลาเมื่อไหร่ก็ตามน้องๆเห็นหน้าลบหลังหน้าบวกหลังนี่หน้าลบหลังหน้าบวกหลังหน้าลบหลังหน้าบวกหลังหน้าลบหลังหน้าบวกหลังหน้าลบหลังและหน้าบวกหลังเห็นปะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันอยู่ในฟอร์มนี้อยู่ใน pattern นี้ซึ่งเจอบ่อยมาก ซึ่งเจอบ่อยมากบอกเลยว่าสูตรนี้ใช้บ่อยมาก นะครับ หนูก็เข้าสูตรเลยหน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองครับเนี่ย x กำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือ1 1กำลังสองได้1ถัดไปก็หน้าลบหลังหน้าบวกหลังก็ได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือ2กำลังสองได้4ต่อไปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือ5กำลังสอง25หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือ9กำลังสองได้81นะครับอยู่ต้องฝึกมากพอนะอยู่ต้องฝึกมากพออย่างที่พี่ป๊อปพูดเสมอว่าน้องต้องฝึกมากพอน้องถึงจะได้เข้าใจปะ ไปจำซะ3สูตรแรกหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองหน้าลบหลังหน้าบวกหลังไปฝึกพูดพูดให้มันอินเข้าเส้นเลือดเวลาพี่ป๊อป training เด็กๆนะครับ คอร์สวิดีโอนี่คือให้น้องพูดไปเรื่อยๆพูดให้แม่ฟังพูดให้พ่อฟังให้พ่อแม่มาทายคำให้พ่อแม่มาดูให้มาเช็คจับเวลานู่นนี่นะคือแบบโอ้ โอ้ โอ้ สุดๆมากนะครับ เพราะฉะนั้นมาลองยกตัวอย่างถ้าเอางี้ อย่างนี้ ถ้าน้องๆคิดว่าน้องๆได้หมดแล้วนะสูตรที่ 3 ถ้าน้องคิดว่าน้องได้ละพูดได้คล่องละก็ไปทำแบบฝึกหัดเหมือนที่เคยสอนในคลิปก่อนๆเวลาพี่ป๊อปให้ฝึกพี่ป๊อปจะสร้างโจทย์ขึ้นมาแล้วให้พวกหนูฝึกเขียนก่อน แล้วก็ฝึกพูดนะครับ